Double tap. Drums from the mouth. Bass, bass. Electronic sound.
Scratching sound.
Whoa, what, Very TV, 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 very TV. Bass, bass, bass. Bring the beat back. Hit it. Move, move, shake, shake now drop. What your mama say? Move, move, shake, shake now drop. What your daddy say? Clap, clap, shake, whoop, shake, whoop, shake, whoop, shake, shake. If you wanna get with me, there's some things you gotta know. I like my beat fast and my bass down low. Baby, bass down low. Baby, bass down low. I like my beat fast and my bass down low. Baby.
Teen Circle. Teen Circle. I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true. Whoa.
Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling. Let's do it, Van. Go, Van.
Check this sound.
Oh yeah. Go.
Mid-man.
Watch it, bring it, babe. Watch it, turn it, leave it, start bumping it. Watch it, bring it, babe. Watch it.
เฮ้หาสามชากลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชากว่าใครหาสามชาถูกใจเต้นกันตามสไตล์ใครจะร้ายกว่ากันมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยั้งไม่ต้องอายไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็ตอบว่า beat ไทยอัตไทยทัไทย I like beat
โอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไง
คิดถึงจังหวะคิดคิดคิดถึงจังหวะคิดคิด
โอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไง
คิดถึงจังหวะคิดคิดคิดถึงจังหวะคิดคิด
Very TV.
สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ Double Tap นะครับกับช่วง Teen Star ของเราในวันนี้นะครับ อยากให้แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
อ่า
นะครับ อ๋อเหนื่อยใช่ไหมครับ
แนะนำได้ครับ
ได้ครับ ครับ
ผมชื่อมิตรโมชดาราครับ <coughs> อยู่วง Double Tap ครับ
ครับคุณมิตรนั่นเองครับผม
อ่า
ผมชื่อร้อยตำรวจโทกรวิทย์จันแหนครับหมวดแวนจาก Double Tap เหมือนกันครับผม
อ่า
นะครับ อันนี้เป็นสำนักงานแห่งใหม่นะฮะ
อ่า
แต่ต้องถามนิดนึงย้อนกลับไปถามเลยว่า แต่ละคนนะครับมาเริ่มเป็นดีเจกับว่าเริ่ม beatbox กันได้ยังไงครับ เพราะอะไรเอ่ยถึงมาว่าแบบมาเป็นดีเจได้มาชอบด้านนี้ได้ยังไงครับ
อืม
คุณตำรวจ
คุณแวนครับ
คุณ
ครับก็ของผมนะฮะเริ่มจากการที่ผมชอบ พวก Linkin Park Limp Bizkit มาก่อน
อ่
ครับ
ช่วงนั้นก็จะมีพวกดีเจใช่ไหมฮะ
า
อ่าฮะ
พอศึกษาเรื่องของเครื่องดีเจเครื่อง scratch เนี่ยมันกำเนิดมาจากฝั่งฮิปฮอป
อ่าฮะ อ๋อ
พอแบบเราก็เลยเก็บทุกอารยธรรมของฮิปฮอป
อืม
ดีเจแรปเปอร์ b-boy
อือฮึ
แต่ b-boy เต้นได้2 อาทิตย์เข่าเสื่อมครับไม่
ทำไมครับ
มันผมไขข้อไม่ค่อยดีครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ไปฝึกกราฟฟิตี้ครับ
ครับ
ก็ฝึกได้แค่วันเดียวฮะ
ทำไมครับจมูกเบา
เมาสีครับ
เมาสี
ติดกาวก็บอกว่า
จนกระทั่งปี 2009 ครับได้เจอคุณมิตร
อ่า ค่อนข้างเร็วนะฮะค่อนข้างเร็ว
อันนี้
ค่อนข้างมากงงอ่ะ
นะ
เล่าไวมากเล่าไวมากคุณมิตรเขา
เออ
อ่า
เป็นคนสอน beatbox ผมอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ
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 คือ
ยินดี
คือเป็นอาจารย์นั่นเอง
เป็นอาจารย์อีกทีหนึ่ง
คือพี่เดินเข้าไปเดินเข้าไปเรียนกับอาจารย์เขาอะครับหรือว่าไง
ไม่ใช่ครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับไม่ต้องพูดเลยเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า อ่า
อ่า
วันนั้นเนี่ยผมกำลังจะขึ้นไปเล่นที่ผับแห่งหนึ่งที่กรุงเทพครับ
อ่
ครับ
และในนั้นเนี่ยเขาก็บอกเพื่อนผมเป็นเพื่อนกับ
า
MC ที่อยู่ในบูธไงครับเป็นเพื่อนกับ MC และ
อืม
MC บอกว่าเนี่ย คืนนี้เรามีโชว์พิเศษนะครับมี beatbox ที่เพิ่งแข่งชนะมาจะมาแสดงโชว์ให้ดูในค่ำคืนนี้เขาคิดว่าเรียกเขา
อืม
อ๋อโอเค
เขาคิดว่าเรียกเขาในนั้นเขาไปด้วยเขาคิดว่าเรียกเขาเดินตัดหน้าผมขึ้นมาแล้วยืนบนโต๊ะแล้วเล่น
อ่า
beatbox
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่า ตอนนั้นเสียงเขายังได้ไม่เยอะมากแต่ว่าเขาเอาคนอยู่หมดเลยเพราะความ entertain ของเขาครับ
อ๋อ
แล้วเราก็เลย
บอกไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละที่แย่งซีนเนี่ยไอ้นี่แหละ
แย่งสิ
เออ
ก็เลยทำความรู้จักกันเพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครเล่นเลยครับ
ครับ อืม
ใช่ก็เลยได้รู้จักกันแบบเป็นมนุษย์ต่างดาวเผ่าเดียวกัน
อ๋อก็เลยคือมาเจอกันได้
อ๋อ
ฮะ
แล้วทำไมถึงมาเป็น Double Tap ได้อะครับทำไมมีแรงบันดาลใจมาไหนทำไมต้องชื่อไอ้ Double Tap ทำไมไม่เป็น Double Team Double Tag ต้องเป็น
ที่มาของชื่อนี้มาจากไหน อ่า
Double Tap เลย
ตอนนั้นเราไปร่วมงานกันที่หนึ่งแล้วมิกเขาได้รับโทรศัพท์
อือฮึ
แล้วเพราะว่าเขาเป็นนักแสดง beatbox อาชีพอยู่คนเดียว
ครับทวงหนี้หรือว่าไงครับ
ในประเทศไทยตอนนั้น <laughs> ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ให้ไปเล่นงานครับแล้วเขา request ว่าจะต้องเป็นคู่เท่านั้น
ครับ
ใช่แล้วตอนนั้นเราแจมพร้อมกันทุกอาทิตย์
อ๋อ อืม
ที่ผับแห่งนั้นที่ต่างจังหวัดนะครับเขาให้เราแจมทุกอาทิตย์จนไม่ต้องซ้อมแล้วครับเข้าขากันชัวร์คือขึ้นเล่นไม่ต้องนัดอะไรกันแล้วครับ
ครับ อืม
อืม
อือฮึ
พอเขาบอกว่าอยากได้เป็นทีมผมเขาก็ถามว่ามีทีมไหม
อืม
ผมก็เลยบอกมี
อือฮึ
ก็ร่วมงานกันครั้งแรกที่กรุงเทพงานนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ชื่อ Double Tap เพราะว่า มันเป็นเราดูคลิปวิดีโอแล้วมันเป็นเทคนิคการยิงปืนครับแบบสองกระสุน
อ๋อ double
บึ้มเดียว
อ๋
อ๋
บึ้มบึ้ม
อ
อ
สองกระสุนนั้นจะเข้าเป้าเดียวครับห้ามเบี้ยว
อ่าฮะ ห้ามไม่ยิงสองน้ำเข้าเป้าเดียว
อ๋อ
ใช่บึ้ม
สองน้ำเข้าเป้าเดียว
เข้าสองนัดเข้าเป้าเดียว
นี่ผมดิงนี่ผมฟังเป็นนัดนะไม่ได้ฟังเป็นอย่างอื่นนะ
อ่า นัดเนี่ยผมบอกยิงสองนัด
นะ เพราะผมก็นึกว่า
ไม่ใช่ยิงสองน้ำ
สองน้ำ
สองนะ
ไอ้สองนัด
สองน้ำก็ยิงได้
อ่าสองนัดสอง
สงกรานต์ไงใช่ไหมครับ
ผมก็นึกว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ผมก็นึกว่าพวกพี่ชอบเบิ้ลอะไรอย่างงี้อ๋อ
ไปฉีดน้ำ
ชอบเบิร์ด
อ๋อที่มาเป็น
น้องขอสอง
อ่าขอสองขอสองอะไรอย่างงี้อ่ะ
นะครับแต่เยอะมาเป็น Double Tap
ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวครับ
อ่ะพี่แกเลยไม่เป็นไรพี่
ครับ
อ๋อแล้วคือพี่ก็คุ้นเคยอยู่กับวงการแบบว่า beatbox มาประมาณกี่ปีแล้วครับ
อันนี้คนนี้เขาจะอยู่นานกว่าผมอยู่ตั้งแต่ปี 2007
ครับ
2007 ชนะแชมป์มาครับ
ใช่ ฮะ
แล้วก็อันนี้มาตอน
ปี 2009
แต่ผมก็เห็นคุณแวนมานานนะฮะ
อืม
อันนี้เขาดังแรปเขาดังแรปครับ
นอกจากบี
อ่าฮะ
เขาแรปเก่งมากเรา
ครับ เขา ครับ
ครับ
กูจะเล่าอะไร เอาไปหมดเลย
แรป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 
แรปไง
แรปไงที่คุณไปบอกบงไปแบรดไปแบรดเธออ่ะ
อ๋อ ก็สมัยก่อนที่จะมาเป็น
อ่า
beatbox นะครับช่วงปี
ครับ
2006 2007 ช่วงนั้นผม
อ่าฮะ
แล้ว
ชนะแชมป์แรปเปอร์
อ่าฮะ
ใช่เยอะมากหลายรายการมาก
อ่าฮะ
ก็มีชื่อเสียงอยู่บ้าง
ครับผม
ชื่อเสีย
เสียง
ชื่อเสียงอ๋อ
นะจ๊ะ แล้วอย่างนี้เพราะว่าจะสอนให้เราสองคนแบบคร่าวๆนะครับมีเทคนิคอะไรแบบว่า start แบบ beginner สมมติบรรดาคุณผู้ชมที่แบบอยากจะ beatbox เป็นแบบว่า
อืม
basic
เฮ้ยมันนั้นสอนไปแล้วนี่เฮ้ยนี่ไง
ฮะ อุ้ยจำไม่ได้อ่ะ วันนั้นกินน้ำแก้กลัวเยอะไปหน่อย วันนั้นหน้าแดงลืม
เขิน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 
เขินเขินน้องเขิน
เขิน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 แก้มแดงแก้มแดง
เราสอนผู้ชมทางบ้าน beatbox เนี่ยมันเป็น
ใช่ครับ
ครับ
3เสียงหลักของกลองก่อนครับนั่นคือกลองตัวนี้ครับ
ครับเอานี่กองเหรอครับ
อ่า
อ้าว
ว่าตั้งนานผมนึกว่าป๊อปนี่คือกอง
อ่า
กลองจริงครับ
ครับ
หรือเปล่า
เดี๋ยว
จริงครับ
ครับแล้วก็
พี่อำพี่เอาตั้งแต่เรื่องแบ็คใส่ผมเลยนะพี่นิก
เขาบอกผมไม่พูดดีกว่าอายความโง่ตัวเอง อันนี้คือกระเดื่องครับกระเดื่อง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เสียง snare คือตัวนี้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อืม
อันนี้เหรอครับเสียงดัง
อืม
ก็คือตัวนี้ แล้วก็
อ๋อ
มีแค่สามเสียงนี้ครับกระเดื่อง
ครับ
snare hi-hat ครับ
อ๋อฮะ
กระเดื่องทำยังไงครับ
กระเดื่องเราต้องพูดสมมติปากนะครับกระเดื่องเราต้องพูดคำว่าผู้
โอ้โห
อ๋อทีมงานของน้ำยาล้างตาผมด่วนนะ
พูดคำว่าผู้ครับ
ผู้
แล้วก็คราวนี้ก็ไม่ต้องออกเสียง
เอาแต่ลมออกมาครับเอาแต่ลม
เอาแต่ลมออกมา
แรงครับ
เฮ้ยโอ้ย
อ่ะ
โอ้โห
ใช่เลยดิ
ใช่
มันเป็นพรสวรรค์นะฮะ
ใช่ครับอันนั้นคือกระเดื่อง
ครับ
แล้วถ้าเราพอเราฝึกกระเดื่องจนคล่องอะครับคือว่าสมมุติเราทำ10
อ่าฮะ
ที เสียงเหมือนกันเลยทั้ง10 ทีแต่ว่าผ่านแล้วครับเสียงที่หนึ่ง
อืม
อืมแสดงว่าแม่นยำแล้ว
อ๋อ
แม่นยำแล้ว
แต่นี่คือต้องรู้เลยว่าต้องใช้พลังปอดเยอะมากใช่ไหม
แรกๆครับเพราะว่าก่อนจะทำให้ปากมันถูกเนี่ยมันต้องใช้พลังปอด
แรก
แต่พอทำไปแล้ว
ๆอ๋อ
อุ้ยแสดงว่าลมหายใจพี่คงยาวมากเลยนะ
อ๋อฮะ
มันอันนี้มันแทบจะไม่ได้ใช้ลมเลยครับมันนิดเดียวแต่ว่ามันออกเร็วอะแต่มันนิดเดียวครับ
อืม อ๋อ
ใช่
อืม
นิดเดียวเองครับ
เขาทำดูเหมือนง่ายมากนะครับคุณผู้ชมแต่ลองทำดูแล้วกันแต่รับประกันว่าฝึกกันได้ใช่ไหมครับ
อืม เหมือนจะง่ายเหมือนจะง่าย
แล้วมีหลักสูตรเร่งรัดนะครับสำหรับน้องที่ได้กระเดื่องแล้วอยากจะทำเสียง
ใช่ครับ
snare นะฮะ
อ่าฮะ
เสียง snare เนี่ยคือเสียงนี้ครับ ให้น้องพูดคำว่าอีกคือแรงๆใช่ครับอีกคือ
ใช่เหรอครับ ไหนทำเป็นบีทสิครับ
อีกคือ อีกคือ
เฮ้ย
อีกคือ อีกคือ
เอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ
อีกคือยังไม่เตะ
เหมือน
ฮะ
อีกคือยังไม่เตะ
เฮ้ย
อันนี้เหมือนที่ดูในโดเรมอนตอนเด็กๆเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่
เออนะ
อันนี้เป็นหลักสูตรเร่งรัดนะครับ
อ่า
สูตรเร่งรัด
เฮ้ยคุ้นๆอ่ะคำนี้
แต่ดูไม่เคยจบตอนเลยนะ
ไม่เคยจบ
ทำไม ไปทำอะไรครับ
กอผ่านตลอดเลยอ่ะ
ก็ไปเฉพาะตอนที่สำคัญตอนที่ของวิเศษออกมาเท่านั้น
โอ้ ตอนใช่แล้ว
อ๋อของพิเศษ
ไฟฉาย
อ๋อ
อะไรย่อขนาดอะไร
คอปเตอร์
คอปเตอร์ด้วย
ไม้ไผ่
คอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วยใช่ไหม